วันนี้ เรามาลอง test ชุด โควิด นะครับ Antigen Test Kit ผมกลับหัวเนาะก็ใช้กล้องหน้า ก็จะมีเจ้าตัว อุปกรณ์ไอ test นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ชุด น้ำยา แล้วก็ไม้ ยาวพอสมควร ยากสุดน่าจะเป็น เอาไอ้ชุดเนี้ย นะครับ แหย่เข้าไปในจมูกเนาะ มันจะมีแถบเนาะแถบขึ้น แถบขึ้น ขึ้น นี่นะ ก็ลองดูครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะข้างในก็จะเป็น กันชื้น ลองอะไรนะครับ ก็บอกให้ใส่ถุงมือเนาะแต่เราตรวจเองอะไม่ได้ตรวจให้คนอื่นก็ไม่เป็นไรครับ มาลอง จะเป็นแผ่นปิด คนนี้ต้องกันปนเปื้อนหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะไม่มีที่ตั้งนะ เดี๋ยวเราก็จะแยงจมูกก่อนขั้นตอนที่ยากที่สุด สอดเข้าไปลึกพอสมควรนะครับปกติเคยให้เจ้าหน้าที่ตรวจให้แต่ว่าวันนี้ลองตรวจเองดูไม่รู้ว่า กลัวว่าจะทนได้ขนาดไหนมีด้ามจับนะครับ จับที่ด้ามจับ แหย่เข้าไปเนี่ยจนสุดขอบเนี่ยครับ พอสมควรเนาะ ลองเลยครับ อ๋อ ถึงคอเลย นะฮะ ก็ไม่ยากไม่ยากได้อยู่ได้อยู่นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็คือเปิดฝาชุดน้ำยานะครับ ฝาชุดน้ำยาแล้วก็เอาปลายนะแหย่เข้าไป แล้วก็บีบ ปั่น ก็ยากไหมไม่ยากก็แสบจมูกไหมก็ ผมว่ารู้สึกดีกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ทำให้อีกนะ โอเคครับ ปั่นประมาณ 5-10 นาทีให้10 ทีให้ปลายมันจุ่มเนาะแล้วก็บีบปลาย ครับ แผ่นนี้ก็เอาเก็บเข้าไปป้องกันการปนเปื้อนนะครับ เก็บไว้ที่เดิม แล้วก็ใช้จุก หยดเทส ชุดนี้นะครับ ปิด แล้วก็เขาบอกว่า ให้หยดลงตรงรูนี้ ประมาณ4หยด ไม่ใช่ประมาณอะ4หยดเลยแหละ โอเคครับหยดไปแล้วนะครับ4หยด นี่ปิด เราก็จะใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ รออ่านผล น้ำยามันก็จะ เข้าไปนะครับ มันก็จะซึมเข้าไปถ่ายดูกล้องหลัง กับกล้องเลย ถ่ายอย่างนี้แล้วกัน ก็จะมองเห็นน้ำยานะครับน้ำยามันจะซึมเข้าไป เห็นไหม น้ำยามันจะค่อยๆซึมเข้าไปนะ เดี๋ยวรอ ดูผลนะครับ เดี๋ยวรอดูผลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพอสไปก่อน ตอนนี้ เวลาครบ15นาทีนะครับหลังจากหยดนะหยดออกไปก็ตอนนี้จับเวลาละได้15นาที นะครับก็เป็นขั้นตอนการอ่านผล การอ่านผลก็คือผลออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือขีดแรกนะครับมันจะกลับหัวหน่อยนะครับขีดแรกนี่คือเป็น C ตัว C นะครับ เป็นเส้น control เส้นนี้ต้องขึ้นทุกครั้ง เมื่อเราทดสอบนะครับ การอ่านผลก็คือตัว T นะครับตัว T ถัดไปถ้าเกิดขึ้นลางๆก็แสดงว่าผลเป็นบวก หรือว่าถ้าขึ้นเป็นเส้นคู่2เส้นก็คืออ่านผลว่าผลเป็นบวกนะครับแต่นี้ผมทดสอบแล้วนะครับผลออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือไม่มีเงาไม่มีรางเลยผลเป็นลบนะครับ ก็ในช่วงโควิดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ของที่ควรติดไว้ในครอบครัวนะครับ เมื่อเรามีอาการหรือว่าเราไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมาเมื่อครบกำหนดระยะเวลา เราก็ควรจะทดสอบนะครับ อาจจะเปลืองนิดนึง แต่คิดว่าคุ้มค่ากับคนในครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักกันนะครับ ก็จะมี หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอน การทิ้งชุดทดสอบก็จะต้องหาถุง จริงๆแล้วที่ถูกต้องก็จะเป็นถุงสีแดงนะครับ ถุงสีแดงที่เป็นพวกขยะติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ต้องจัดเก็บทิ้งให้ถูกที่นะครับ ซึ่งว่าเป็นขยะปนเปื้อน แต่ว่าในชุดทดสอบของผมเนี่ย ก็เป็นขยะปนเปื้อนไปละนะครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการสอด อันนี้เข้าไป มันก็จะสอดเข้าไปลึก เราจะรู้สึกเลยว่ามันจะไปถึงหลังคอเลย ก็แต่ว่าก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ก่อนหน้านี้ ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเทสให้เจ็บกว่านี้ แต่เราปั่นเองเราก็จะรู้นะครับ ใส่ไปจนสุด ก็ปั่นเองรู้สึกว่านุ่มนวลกว่า จังหวะมันน่าจะดีกว่านะครับ ก็ เสร็จสิ้นการทดสอบนะครับ ขอให้ทุกคนรอดพ้นโควิด แล้วก็ไม่ประมาทนะครับ ใส่แมสทุกครั้งเวลาที่ออกไปนอกบ้าน หรือว่า ทุกครั้งที่ไปในพื้นที่เสี่ยง ขอบคุณครับ